สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ ครับวันนี้ก็เป็นมื้อวันพุธแหละครับวันพุธที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ก็ได้แนวทางมาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ เป็นเลขลาวเนาะครับเนาะครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ คำนวณมาจากเก๋ใหญ่พุ่นละครับเก๋ใหญ่ครับเจ้าแม่เลขหุ้นครับ ครับสำหรับ เก๋ใหญ่งวดที่แล้ว ก็หลุดไปครับงวดวันที่สิบห้าเป็นวันจันทร์เนาะครับเนาะครับวันจันทร์ที่สิบห้าหลุดครับหลุด ครับเก๋ใหญ่หลุดไปที่หนึ่งกับเก้าครับ ครับเลขที่ออก เลขที่ออกงวดที่แล้วเป็น เลข เลขหก หกแปด สองแปด หกแปด หกแปดนี่เป็นเลขล่างครับ หกแปดนี่เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะครับเอา หลุดครับหลุดครับนี่ครับ หกแปดสองแปดหกแปดเป็นเลขล่างครับ ทางเก๋ใหญ่ จับมางวดที่แล้วครับ หลุดไปที่หนึ่งกับเก้า กับบ่มาครับ กับหนึ่งสามสี่เก้าหนึ่งสามสี่เก้าเป็นเลขวินครับ เลขวินกับบ่มาครับ บ่มีแปดครับมีแปด ครับจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหกเก้าเก้า เก้าอย่างเดียวเก้าเก้าดีสิบดีครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งห้า หนึ่งสามสี่ หนึ่งเก้าแปดครับรุดหมดครับรุด บ่เขาจักตัวตัวนี้ครับบ่มีมาจักตัวเลยครับสำหรับเจใหญ่ครับงวดที่แล้วครับเอ้า เพิ่นว่าชุดนี้ขอแก้มือล้างแค้นพร้อมครับ มั่นใจครับชุดนี้ครับ เป็นมือวันพุธครับ เป็นมือเป็นมือต้นนี้ครับเอา มือวันพุธที่สิบเจ็ดแล้วครับ ทางเจใหญ่ครับ เป็นตัวเลขครับเลขลาว เลขลาวพัฒนาล่ะครับลาวพัฒนา ลาว ลาว พัฒนา วันที่สิบเจ็ด เดือนกันยาครับหกแปดพศครับ เอานี่เป็นเลขลาว ครับเก๋ใหญ่ครับ สำหรับเก๋ใหญ่ เลขเก๋ใหญ่ให้ไปที่ลูด เลขวิ่งเลขลูด หลุดไปที่สี่ครับ สี่กับหก ครับ จับเอาเด้อครับเด้อครับนี่เป็นเลขวิน จับเอามักครับ ศูนย์ สี่ หก แปด ครับนี่คือเลขวินครับ จับเอาครับมักตัวใดจับเอา เจใหญ่สี่กับหกจับมาแล้วครับ มั่นใจกัดจัดการไปเลยครับสำหรับตัวเลขครับ วันนี้วันพุธเจใหญ่หลุดไปสี่กับหก ครับ ครับสำหรับตัวเลขหลุดเจใหญ่หลุดไปที่สี่กับหกครับเก่งสี่ล่องหกเนาะครับเนาะครับ เอา เอามาเบิ่งตัวเด่นตัวเก่งของเพิ่นเพิ่นจับคู่ให้มาครับมีหกคู่ครับ มีเลขหกคู่ ตัวแรกก็สี่ศูนย์แหละครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับ กลับเอาครับ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่แปด สี่หก สี่หก สี่หกหกสี่ครับกลับเอาเด้อครับเด้อครับเพิ่นว่านะ หกสาม หกสาม หกห้า ห้าหกหกห้า ตัวสุดท้ายเป็นหกหกครับ หกหก ครับมีหกคู่ครับ มีเลขหกคู่เนาะครับเนาะครับ มีเลขหกคู่ด้วยกันครับ สามตัวครับสามตัวที่นี่ครับ สี่ สี่สี่หก สี่สี่หก สี่หก สี่หกแปดครับสี่หกแปด สี่หกแปด สำหรับตัวเลขเกียร์ใหญ่ครับ เก่งไปสี่หกครับ สี่หก หกห้าเด้อครับเด้อครับเป็นตัวรอง ครับ สี่ศูนย์กับรองมีสองร่องครับ เพิ่นให้มาสองร่อง ครับ เกียร์ใหญ่เนาะครับเนาะ เกียร์ใหญ่ เมืองทอง เมืองทอง ครับ ครับนี่เป็นเลขลาวนะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับ ตัวเลขสวยๆงามๆเอาแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้เลย ครับชุดของเจใหญ่ สองทุ่มเด้อครับเด้อครับสองทุ่มครึ่งมื้อแลงครับอีกโดนอยู่ครับ ระยะทางครับ สำหรับตัวเลขเจใหญ่ก็มีแค่นี้ครับ มีหกคู่ สามตัวสองหางครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะครับ ไปทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าครับเลขชุดนี้ครับ เพิ่นบ่ได้การันตีครับ ตัวเลขสวยๆครับสี่หกหกสี่เอ้า สี่หกมันออกเมื่อวานนี่บ่ครับ เลขรัฐบาลไทยครับ เอาก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ ก็บนล่างครับเพิ่นว่าครับบนล่าง ครับสำหรับสี่หก ศูนย์หกศูนย์สี่หกแปดครับศูนย์สี่หกแปดเป็นเลขวิน ก็จับวินเอาครับจับวินเอาครับ มีศูนย์มีแปดล่ะครับเพิ่นว่าได้จับมาครับ ศูนย์กับแปดเด้อครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมานไปลำไปรวยครับ ซีซีก็งามแล้วครับเนาะสี่สี่หกนี่ครับ สี่สี่หกตัดเหรียญเอาครับเพิ่นว่าครับตัดเหรียญเอา สี่สี่หกมันหายมาแล้วครับ ซีซีก็จับเหรียญเอาครับซีซีก็จังจับเอาครับ ครับนี่ชุดของเจใหญ่ครับเจใหญ่เมืองทองครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับ ผู้ชื่นชอบครับ ผู้คัดกับผ่านล่ะครับผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับทางช่องกับบ่ได้ว่าหยังครับ ผ่านไปเลยครับสำหรับตัวเลขของเจใหญ่ครับ งามแล้วครับเนาะสำหรับชุดนี้เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ครับ โชคโชคมันมันลำลำรวยๆสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ หนึ่งไลค์ก็มีความหมายล่ะครับสำหรับทางช่องครับ ครับพอกันไหมครับคลิปหน้าเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ